ควิด สิบเก้า และการเสียชีวิตในพื้นที่ภาคใต้ยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โดยคิดเป็นร้อยละ สิบเก้า ของการติดเชื้อทั่วประเทศ
เราต้องรอดไปพร้อมกันงั้นเหรอ โครงการ CSRDIW นี่ไงเจอละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยศ ไม่ต้องแปลกใจไปครับ ผมวิทยาที่ปรึกษาโครงการ CSRDIW ครับ ผมชื่นชมในโครงการ ซี เอส อาร์ ที่คุณทำมาตลอด แต่สถานการณ์แบบนี้ ผมคิดว่าคุณต้องการที่ปรึกษานะครับ ไหนลองบอกสิครับว่าคุณต้องการให้ผมช่วยอะไร
โควิดระบาดหนักครับ โรงงานของผมเนี่ยกำลังแย่ ทั้งแรงงานทั้งการผลิต โครงการ ซี เอส อาร์ ที่ผมทำมาตลอดเนี่ยก็เริ่มแผ่ว ชุมชนโดยรอบเนี่ยเขากังวล ผมก็เป็นห่วงพวกเขา จิตผมเริ่มตก ก็เลยอยากรู้ว่าโครงการ CSRDIW เนี่ยจะช่วยผมได้จริงๆเหรอครับ
ใจเย็นๆครับ ค่อยๆหลับตา ดึงพลังบวกของคุณกลับมา ฟังและคิดไปพร้อมกันนะครับ
ผู้ประกอบการโรงงานทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าภารกิจหลักของกรมโรงงานอุตสาหกรรมคือการกำกับดูแลและผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมนั้นมีความสามารถในการแข่งขันดำเนินธุรกิจและพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปได้ครับโดยเฉพาะการรับผิดชอบต่อสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ตรงกับชื่อโครงการ CSRDIW หรือ Corporate Social Responsibility Department of Industrial Works ที่เริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับและในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กรมโรงงานอุตสาหกรรมเองก็ไม่นิ่งนอนใจที่จะให้ความช่วยเหลือโรงงานที่ได้รับผลกระทบครับ เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าโครงการ CSRDIW มาอย่างต่อเนื่องมีการปรับเปลี่ยนวางแผนดำเนินงานเพื่อให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับและก็เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และยังมุ่งมั่นสู่เป้าหมายหลักก็คือเพื่อช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมส่งเสริมความปลอดภัยและรับผิดชอบทางสังคมครับทำให้ผู้ประกอบการโรงงานและภาคอุตสาหกรรมสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปได้นั่นเองครับโดยโรงงานที่เข้าร่วมโครงการ CSRDIW นั้นจะต้องปฏิบัติตามหลักการดำเนินงาน เจ็ด ข้อหลักก็คือการกำกับดูแลองค์กรสิทธิมนุษยชนการปฏิบัติด้านแรงงานสิ่งแวดล้อมการดำเนินงานอย่างเป็นธรรมประเด็นต่อผู้บริโภคและมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนครับ โดยโรงงานจะต้องทำแผนงานหรือกิจกรรมที่อาศัยศักยภาพความรู้ต่างๆ ตลอดจนทรัพยากรที่มีของโรงงาน ร่วมแบ่งปันผลประโยชน์คืนให้แก่ชุมชนครับ โดยแผนงานหรือกิจกรรมนั้นจะต้องผ่านกระบวนการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างโรงงานและชุมชนก่อนนะครับ โดยจะต้องเน้นกิจกรรมที่สนับสนุนการดำเนินงานตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน นำวัตถุดิบหรือวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการผลิตไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน ในการที่จะสร้างความสมดุลในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ และในปีนี้เองนะครับ จากการช่วยเหลือของโรงงาน หลายชุมชนได้รับการส่งเสริมความรู้ ให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพสุขภาวะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า บางชุมชนนะครับ ได้รับการสอนเกี่ยวกับเทคนิคการวางแผน การสร้างอาชีพ สอนทำบัญชี ทำการตลาด นำศักยภาพที่มีในชุมชน มาเป็นรายได้ หรือการพึ่งพาอาศัยกัน รวมถึงการแปลงของเหลือใช้จากโรงงานเป็นสินค้า ได้รับความรู้ความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยจากอัคคีภัย ทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้น มีความเชื่อมั่นกับโรงงาน เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะทำให้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นระหว่างชุมชนกับโรงงานลดลงนั่นเองครับ โครงการ CSRDIW เราดำเนินงานต่อเนื่องมาถึง สิบสาม ปีแล้วนะครับ มีโรงงานให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนมากกว่าพันแห่งเลยทีเดียวครับ และก็ยังคงมีหลายร้อยโรงงานที่ยังมุ่งมั่นดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วมาขอรับรองให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมตรวจประเมินว่าเขายังคงเป็น CSRDIW Continuous อีกทั้งยังสามารถต่อยอดไปถึงรางวัลระดับประเทศ อุตสาหกรรมดีเด่นด้านความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับ
คุณยศลองย้อนไปตอนที่ช่วยชุมชนสิครับ คุณมีความสุขไหม คุณต้องทำมันอย่างต่อเนื่อง หลายโรงงานที่เข้าร่วม CSRDIW เขาทำได้ คุณก็ต้องทำได้ครับ เราจะร่วมคิดร่วมฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน ตราบใดที่จิตสาธารณะ และความรับผิดชอบต่อสังคมของโรงงานยังมีอยู่ อย่าหยุดที่จะสร้างคุณภาพชีวิต ศักยภาพ และความเชื่อมั่นต่างๆของชุมชน และโรงงานจะกลับมาดีขึ้น ภาคอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของประเทศ จะพัฒนาเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน ผมจะดูแลคุณเองครับ
การได้เข้าร่วมโครงการ CSRDIW ทำให้พลังบวกในตัวผมตื่นขึ้นอีกครั้ง แม้สถานการณ์โลกจะวิกฤต ผมจะไม่สิ้นหวัง คุณก็เช่นกัน ขอแค่เริ่มจากจุดเล็กๆ รอบตัวที่สามารถทำได้ในทุกวัน นำศักยภาพที่มีช่วยเหลือชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม และทำอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งก็จะสำเร็จได้ ถ้าเราลงมือทำ